สวัสดีครับสวัสดีครับนะครับวันนี้ทางรถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับหรือว่าวัฒนชัยเจริญรถบ้านนะครับสำหรับท่านใดนะครับที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับอย่าลืมนะครับฝากกดไลค์ฝากกดแชร์ฝากกด Subscribe ให้กับรถบ้านมือสองขอนแก่นด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งนะครับเมื่อมีรถใหม่ๆเข้ามานะครับส่วนท่านใดที่ไม่สะดวกติดตามทางช่อง YouTube ทางเราก็มีที่ Facebook นะครับให้ท่านพิมพ์ค้นหาคำว่ารถบ้านมือสองขอนแก่นนะครับ สำหรับวันนี้ผมจะพาไปส่งรถนะครับ ตัว Mitsubishi Strada คันนี้นะครับ ก็ ลูกค้านะครับที่อยู่ต่างประเทศนะครับแกจะซื้อให้คนทางบ้านใช้นะครับแกก็ไว้ใจแล้วครับมาจำมานะครับเราผมก็เก็บงานสีให้เปลี่ยนถ่ายของเหลวน้ำมันเครื่องน้ำมันเกียร์เฟืองท้ายให้นะครับแล้วก็ทำความสะอาดให้ นะครับเป็น นะครับผมจริงๆลูกค้าต้องการประมาณหลังสงกรานต์นะฮะแต่ว่า ผมสะดวกประมาณช่วงนี้นะครับก็ขอกันเป็นวัน ก่อนวันหยุดนะครับวันหนึ่งก็คือวันที่12วันนี้นี่เองนะครับ สภาพรถเก็บงานสีเรียบร้อยนะฮะดูแล้วจะไม่มีริ้วรอยนะครับผมล้างทำความสะอาดเรียบร้อยเอาไปใช้งานนะครับคุ้มๆมันได้รถมือเดียวนะครับ แล้วก็เป็นรถเดิมๆอย่างนี้นะครับ นะตอนนี้เราอยู่ที่ภูเขาขาดนะครับอยู่ที่ นะครับเขื่อนอุบลรัตน์นะครับก็จะไปที่ส่งที่หนองบัวลำพูนะครับ ก็ฝากติดตามกันด้วยนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับฝากเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับผมนะครับ อยากได้รถดีๆสวยๆนะครับ ก็รอนิดนึงนะครับรถมันหายากช่วงนี้ นะครับ ก็ฝากไว้ด้วยครับฝากติดตามกันไปนะครับเดี๋ยวไปส่งที่บ้านลูกค้านะครับไปกันครับผม